บอกฉันมา นายเป็นใครกันแน่สอง
โอเค คุณปิ่นครับ ตั้งสตินะครับ
ไหน ฮะ เอาอะไรไฟเตอร์ ไหนเอาอะไรมา มาอีกแล้ว จะให้เล่นเหรอ ไม่ไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ ตีหนู ไอ้ อีกัดซะเน่าหมดเลยเนี่ยฮะ
ตุ๊กตาตัวเนี้ย มีแค่พ่อคนเดียวที่ไฟเตอร์ยอมให้จับ ไหนนายลองตอบมาสิทำไมนายถึงรู้อะไรหลายอย่างเหมือนที่พ่อฉันรู้ทำอะไรหลายอย่างเหมือนที่พ่อฉันทำ นายเป็นใครกันแน่
ก็ตั้งแต่ที่สองเข้ามาที่บ้านเนี่ยครับ ไฟเตอร์ก็สนิทกับสองมากมันเลยยอมให้จับ
นายเลิกแก้ตัวให้เขาสักทีเถอะ หมามันไม่มีทางลืมเจ้าของ ไหนนายลองตอบมาสิทำไมนายถึงรู้อะไรหลายอย่างเหมือนที่พ่อฉันรู้ทำอะไรหลายอย่างเหมือนที่พ่อฉันทำ นายเป็นใครกันแน่
ผมเป็นแค่ในสองครับ ผมจะเป็นใครไปได้เหรอครับคุณปิ่น
แล้วนายจะอธิบายเรื่องไฟเตอร์ยังไง
เรื่องบังเอิญไงครับ
นี่นายจะให้ฉันเชื่อว่า นายบังเอิญพูดเหมือนพ่อ คอยห่วงฉันเหมือนพ่อ คอยช่วยเหลือฉันเหมือนพ่อเหรอ บอกฉันมา นายเป็นใครกันแน่สอง
โอเค คุณปิ่นครับ ตั้งสตินะครับ ผมไม่ใช่คุณปรเมศ คุณปิ่นกำลังคิดถึงคุณท่านมาก ผมเข้าใจ แต่ ต้องยอมรับนะครับว่าคุณท่านเขาจากไปแล้ว
วายุ นายอยู่กับพ่อฉันมาตลอด นายไม่รู้สึกเลยเหรอว่าเขาเหมือนพ่อฉันอะ
นี่วายุ แกรู้เรื่องอะไรมา แกบอกคุณปิ่นไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
สอง สองเขาไม่ใช่คุณท่านหรอกครับ
นายโกหก นายโกหกฉัน
คุณปิ่นครับ ต่อไปนี้ คือถ้าผมทำอะไรที่ทำให้คุณปิ่น ไม่สบายใจหรือคิดมาก ต่อไปผมจะระวังคำพูดให้มากกว่านี้ ผมขอโทษนะครับ
สอง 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 พ่อ พ่ออย่าทิ้งปิ่นไปอีกได้ไหมพ่อ พ่อคะ กลับมาหาปิ่นสิ
ใจเย็นก่อน